โอเค วันนี้เช้าแล้วประมาณ8 โมงเช้าแล้ว เดี๋ยว9 โมงเช้าลูกจะตื่น วันนี้ผมจะทำปลาลวก ปลาลวก ปลาลวกเอาผมซื้อปลากระพงมา และผมขั้นตอนผมก็ต้องทำน้ำจิ้มก่อน การทำน้ำจิ้มปลาลวกหนึ่งเราต้องมีกระเทียมประมาณ4กลีบใส่ในครก สองเราต้องมี ขิง ขิงซอยอะขิงซอยผมซอยไว้แล้วนิดนึงขิงซอยเราต้องมี ผักชีรากผักชีนิดนึง รากผักชีแล้วเราก็ตำเข้าด้วยกันให้มันละเอียด ง่ายๆครับนี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาลวก สูตรผมนี่แน่นอน หอมข่าขิงนะ โอเค พอเราตำให้ละเอียดแล้วเราก็ใส่เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวสัก3 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวผมจะใส่เต้าเจี้ยว นี่ครกนี่ครับครก นี่ฮะน้ำเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยว3 ช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง เต้าเจี้ยวออกมาจากน้ำอย่างเดียวเว้ย เอาสาม โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ ปิดเต้าเจี้ยวนะ หลังจากนั้นเราก็บดเต้าเจี้ยวให้ละเอียด เพราะเราต้องบดมา หอม แต่เราใส่น้ำตาลด้วยที่จริงอะสูตรแต่ผมไม่ใส่ ผมอยากใส่น้ำตาลถ้าใส่น้ำตาลแล้วอร่อย บดเต้าเจี้ยว ให้ละเอียดเข้าเท่านี้ โอเคครับเต้าเจี้ยวละเอียดแล้ว แล้วเราก็ใส่ นี่นิดนึง ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนิดเดียว ซีอิ๊วดำเฮ้ย เยอะไปเยอะไป เดี๋ยวซีอิ๊วดำเยอะไปโทษทีนะครับผมเทออกมาเยอะไปซีอิ๊วดำ โอเค แล้วก็ คนให้เข้า ซีอิ๊วดำแล้วก็คนให้เข้า บอกแล้วว่าเยอะไป โอเคไปแล้วซีอิ๊วดำเสร็จผมก็ใส่ข่า ใส่ข่าต้องใส่ข่าด้วยฮะข่า ใส่ข่าแล้วก็ใส่พริก พริกบดนิดนึง พริกบด เดี๋ยวผมก็ต้มปลาตอนต้มปลาเนี่ยเราใส่ตำน้ำไม่ร้อนแล้วก็ใส่ข่ากับใส่ใบมะกรูดแล้วก็ลงปลาก็ได้แล้วก็ใส่มะนาวฮะขั้นตอนสุดท้ายที่จริงใส่น้ำตาลด้วย โอเค ลูกเราคงชอบแน่เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยว ใส่ ที่ผมทำนี่ข่าผม ซอยไม่ละเอียด ต้องข่าขึ้นมาข้างครกแล้วตำตีตำตำตำ ตะรำตำตำ ตำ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  นี่ครับ แล้วผมก็เอาถ้วยมา เสร็จแล้ว ถ้าสวยใส่น้ำตาลนิดถ้าน้ำตาลก็น่าจะเป็นน้ำตาลพวกน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายขาวไม่ใส่ แต่น้ำตาลปี๊บผมก็ ไม่ค่อยนิยมอ่ะ นี่น้ำจิ้มปลาลวกนะ โอเค น้ำจิ้มปลาลวกสำเร็จแล้วตัวนี้เราไม่ใช้เราเก็บก่อน ทีนี้ ผมจะทำต้มยำปลาน้ำใส ผมทำต้มอันนี้น้ำจิ้มนี้ผมทำต้มยำปลาน้ำใสผมทำต้มยำปลาน้ำใสนี่พริกผมต้องใส่ นี่พริก มีพริกทำสองอย่างนะ ซื้อปลามาปลากระพง พริกนี่ผมต้องใส่ก่อน พริก โอเค พริกแล้วก็หอมแดง หอมแดง หอมแดง 4-5 หัว เพราะผมใส่ปลา3ตัว3ตัวก็ครึ่งกิโลครึ่งกิโลก็เยอะใส่น้ำประมาณลิตรกว่าๆเดี๋ยว ลูกผมจะต้องได้กินปลา แล้วก็ ผมลองดูเดี๋ยวอาจจะถามคำตอบลูกตอนบนโต๊ะนะ ว่าเฮ้ยอร่อยไหมวะ พ่อมึงทำ อันนี้เครื่องปรุงเตรียมมาหมดแล้ว เครื่องปรุงแล้วก็ กระเทียมขาวปกติบางคนไม่ใส่แต่ผมใส่กระเทียมขาว ผมชอบใส่เทียมขาว ผมชอบใส่เทียมขาวครับ โอเค เทียมขาว เทียมแดง แล้วก็ อันนี้เอาไว้นี่ อันนี้เอาไว้นี่ แล้วก็ข่าเนี่ยนะ ใส่ข่านะ ไม่ใช่ใส่ขิงนะครับ ผมต้องใส่ข่าด้วย ต้มยำ ข่าตะกี้ผมไว้ไหนละ เนี่ย ข่า ไม่ต้องห่วงเรื่องมือครับ ผมทำกับข้าวที่บ้านบ่อย ข่า แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ผมใส่ตะไคร้สามสี่กอ ต้องปอกตะไคร้ก่อน ทำเร็วครับผมนี่ ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหาร ถนัด ถ้าคุณทำไม่เป็นช้า ตัดหัวก่อน เราใช้บิด ถ้าเราไม่กินตะไคร้ เราใช้แบบบดก็ได้ แบบบิด แบบบิดอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมหั่นสักหน่อย หั่นใส่นี้ โอเค นี่จะใส่พร้อมกัน เดี๋ยว โอเค อันนี้ผมบิดใส่เดี๋ยว บิดอย่างนี้ บิดใส่ โอเค แล้วทีนี้ต้องมีต้นหอมด้วยครับ อันนี้คือต้มยำนะ ต้มยำต้องมีต้นหอมด้วย แต่ต้นหอมนี่ก็ใส่ทีหลัง ต้นหอมนี่ใส่ทีหลัง เห็ดก็ต้องมี ผมชอบใส่เห็ด แต่เราอย่าลืมเราต้องไปทำปลาก่อน นี่เห็ดนะครับ เห็ดและมะเขือเทศ เดี๋ยวครับ โอเค ผมทำหม้อใหญ่วันนี้กินสามคนลูก ลูกอยู่บ้านหมดเลย ไม่เห็ด แล้วก็มะเขือเทศ ผมชอบใส่มะเขือเทศมันทำให้หวาน เราไม่ได้ใส่น้ำตาล แต่มะเขือเทศพวกนี้ใส่ทีหลัง ใส่พร้อมเห็ดเลยมะเขือเทศได้เลย มะเขือเทศนี่ผมล้างแล้วตะกี้ สี่ลูกหมดเลย วันนี้หม้อใหญ่เลย เห็ดมะเขือเทศ ใบมะกรูด โอเค โอเคครับ ทุกอย่างใบมะกรูด ใบมะกรูด มะนาวพร้อมแล้ว มะนาวสามสี่ลูก เดี๋ยวมะนาวใส่ตอนจบ โอเค รอผมทำกับข้าวนะครับ